อัน สิมาบอกวิธีการผ่าบักพร้าวแบบง่ายๆเด้อครับเด้อ ถ้า บักพร้าวมันสิมีทั้งหัวกับทั้งดากนะครับเด้อให้ผ่าทั้งดาก ผ่าทั้งดากมันสิฮอดกระโปะ ทางในง่าย ผ่าทั้งหัวมันบ่ฮอดกระโปะง่ายครับผ่ายากจ้ะ คอยฟันคอยเฉาะไป คราวเดียวก็ฮอดกะลาแล้วครับ อันที่ผ่าอยู่นี่สิไปเฮ็ดอันน้ำมะพร้าวปั่นครับ บ่ฮอดกะลาแล้วก็ คอสักสามสี่เที่ยมันก็แตกแล้วครับ ผ่านี่ผ่าเอาน้ำครับ ผ่าเอาน้ำแล้วก็ผ่า ผ่าผ่าออกแล้วก็ขูดเอาเนื้อมัน ไปเฮ็ดน้ำมะพร้าวปั่น ใคร ผ่านมาทางจัตุรัสชัยภูมิก็มาแวะกินได้เด้อครับเด้อน้ำมะพร้าวปั่นนมสด มีขายคู่มื้อละ อืมเนื้องามครับ